ครับเพื่อนฮะหนุ่มฮะหนุ่มสนามฟุตบอลเลยเปล่าเฮ้ยไม่โดน ฟุตบอลเลยเปล่าเรียบร้อยโอเค
แต่พี่มันลุมพี่มันลุม
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ
ตายพี่ผมตายพี่ผมตายผมตายผมตายผมบอกเลยผมไม่ตาย
ตายป่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคได้แล้วนะครับ โอ้โหตายว่ะ
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ครับจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็วันนี้อยู่ผมชิโร่เองนะครับนะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเป็นพ่ออีกแล้วนะครับแล้วพ่อหนวดขาวอีกแล้วนะครับ Bisento ปรับมาใหม่นะครับนะ remodel การถือใหม่ทุกคนเห็นไหมในถือเนี่ยนี่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ <laughs> แบบท่าถือแบบห้าวมากนะครับนะแบบเหมือนแบบวัยรุ่นถือไม้เลยนะครับ ประมาณนี้ถือว่าเท่แล้วผมถือว่าเท่อยู่นะครับนะเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับไอ้เจ้าง้าวหนวดขาวครับหรือง้าว Bisento นะครับนะของหนวดขาวนั่นเองนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยลงไว้เมื่อตอนอัปเดต14นะครับนะใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้นะบอกเลยว่าโอ้โหนานมากนะครับตอนนี้มันก็อัปเดต 17.2 ได้ทำการรีท่าถือใหม่นะครับนะปรับใหม่นะครับนะจากเดิมที่มันจะถือแบบถืออย่างนี้นะแบบถือ <laughs> เหมือนองครักษ์ฮ่องเต้ นะครับถือแบบตรงเลยอ่ะนะครับตอนนี้แบบถือแบบเหมือนวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นถืออ่ะแล้วแบบห้าวอ่ะเท่อ่ะนะครับนะชอบชอบนะครับนะส่วน skill เห็นเขาบอกว่าปรับใหม่ด้วยนะครับนะ skill X ก็คือมันจะเพิ่ม hitbox มั้งหรือไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าผมอ่านมันน่าจะแบบปรับ hitbox ใหม่ skill X นะครับนะน่าจะประมาณนี้นะครับนะมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับส่วน skill Z ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเป็น V2 มันจะเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวนี้มากับลูกด้วยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนอัปเดต14ผมเคยลงไปมีมากับลูกนี่ <laughs> ลูกครับเมาโก้เมาโก้แต่นี่เมาโก้ mastery ยังไม่ตันนะครับ mastery ไม่ใช่ไม่ตัน mastery ยัง skill ไม่ครบนะครับ skill ยังไม่มี skill V นะครับมีแค่ skill เดียว <laughs> ไม่ใช่ skill เดียวดิมีไม่กี่ skill นะครับเนี่ยมีแค่บินได้นะครับ ลูกในลูก skill ไม่ครบนะครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ทำตื่นไม่ได้ทำ awake อะไรเลยนะครับก็ช่างมันเดี๋ยวนี้ผมจะเอา Bisento นะครับไปล่าค่าหัวสายดาบนะครับนะเล่นสายดาบนะครับ stat ก็จะ up ประมาณนี้นะครับเป็นสายดาบล้วนๆเลยนะครับนะก็เดี๋ยวเรื่องหมัดเดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้าเกิดเจอของโกงอาจจะเปลี่ยนหมัดนะครับถ้าเกิดยังสู้ไหวยังพอไปได้ต้องเอาหมัดซุปนะครับประมาณนี้โอเค ตอนนี้นะครับผมมี Discord แล้วนะครับนะก็เป็น Discord ไอ้นี่นะครับใน Discord ผมเองนะครับนะปรับสร้างมาใหม่แล้วนะหลังจากที่ตอนนั้นโดนยิงดิสไปนะสร้างโดยลูกคนนี้เองน้องพีนะครับลูกพีเดี๋ยวนี้น้องพีมาเป็นลูกนะครับนะเป็นลูก <laughs> เป็นลูกในคลิปนี้ครับนะก็สร้างโดยน้องพีนะครับน้องพีเป็นคนสร้างให้ใหม่นะครับนะเป็นดิสใหม่จริงๆดิสเดิมแหละนะครับแต่เพียงแค่แบบกู้มาใหม่ครับหลังจากนั้นดิสโดนยิงไปก็ได้กู้มาใหม่แล้วนะครับ <laughs> กู้ในการสร้างห้องใหม่สร้างยศอะไรใหม่หมดแล้วนะครับขอบคุณน้องพีมากที่ช่วยนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้แกล้งน้องพีไปก็ ขอโทษน้องพีด้วยนะน้องพีก็สร้างดิสให้ใหม่แล้วนะครับโอเคไปเราไปลุยกันเลยเพิ่งเปิดเอ้ยเปิดแล้วเปิด
เปิดพี่เปิด
PVP แล้วเอ้ยเอาอ่ะสู้อ่ะสู้คนนี้สู้โอเคเจอคนสู้แล้วทุกคนโอเคตอนแรกเราก็นึกว่าไม่สู้แล้ว เฮ้ยแล้วเราเข้าไปล็อกนั้นไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ดูค้างเลยดูค้างไว้เอ้ยดักเทเกอร์ไอ้จ้าโอ้ยโอเคหลบ ทำเสียงเอฟเฟกต์ได้ไม่ต้องทำเองครับไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เองผมทำเสียงเองเลยมายังไงจังหวะนี้เดี๋ยวรอดูดนะครับรอดูด เดี๋ยวเราลอง combo ดูซิว่ามันได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้นี่คือมันจะเจ๋งมากทุกคนนะครับ ยังไง นะครับไม่ได้เล่น Blox Fruits มา1วันนะครับมัวแต่ไปเล่น RV เฮ้ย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 มันแรงว่ะไอ้หนุ่มนี่มันเล่นแรงว่ะเฮ้ยแล้วทำไมหนุ่มนี่มันเอาไอ้หนุ่มนี่มัน ping นะนะครับโดนดูดแล้วอยู่อ่ะโอ้ยเนาะเราก็กะผิดอีก ความ ping มันช่วยชีวิตเหรอวะฮะ <laughs> ยังไงไม่เข้าใจทำไมดูดไม่โดนเลย ฮะ ฮะทำไมมันดูดโอ้โห <laughs> ดูดไม่โดนวิ่งหนีอีกนะครับเขา ping อ่ะผมดูไม่ออกเลยว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนนะครับเขาวิ่งค้างๆค้างๆอยู่นั่นน่ะ นะครับสู้คน ping ทำไมต้องเจออย่างนี้เลยวะ นะครับมันไม่ใช่ทุกคนผมดูไม่ออกว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนครับแล้วเขาก็วิ่งวนอ่ะสนามเด็กเล่นเหรอวะฮะสนามเด็กเล่นเหรอหรือยังไง ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วแล้ววิ่ง โอ้ย สนามฟุตบอลเลยไหมสนามฟุตบอลเลยไหมฮะสนามฟุตบอลไหมอ๋อไปไหนสนามฟุตบอลเลยไหมฟุตบอลไหมล่ะฟุตบอลเลยไหมเอาไปไหนอีกเนี่ยไปไหนอีกไปไหนอีก ฮะไปไหนอีกสนามฟุตบอลเลยเปล่า สนามฟุตบอลเลยไหมฮะเพื่อนฮะหนุ่มฮะหนุ่มสนามฟุตบอลเลยเปล่าเฮ้ยไม่โดน ฟุตบอลเลยเปล่าเรียบร้อยโอเค โอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งเครียดนะพูดให้มันแบบมีสนุกสนุกครับเป็นสีสันคลายเครียดเนาะนะครับอย่าคิดมากนะครับเดี๋ยวหาคนต่อไปดีกว่าเว้ย
พี่พี่พี่
เอาเลยลุมเลยเปิดไปลุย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  ไปไปไปลุยเว้ยเอาเว้ยนัวแล้วนัวแล้วนัวแล้วไป
พี่
พี่เล่น Bisento เอาว่ะเดี๋ยวพีอะไร FC พี่ด้วย อะไรไปอะไรไป จังหวะนี้ยังไงครับ บิ๊กมัมเหรอบิ๊กมัมเจอ เดี๋ยวเจอหนวดขาวนี่
ตายยัง
ไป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 ลุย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 เฮ้ยพี่มัมยัดพี่ชิบหายละอุ้ยอุ้ย
ขันแล้ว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 
เคหนีก่อนหนีก่อน พี่หนีก่อนตอนนี้คือแบบยังไงไม่รู้
เนี่ยพี่มันลุมพี่มันลุม
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอฮะลุมเหรอเคโดน Bisento ขัด skill ยังไงเฮ้ย เราเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ไม่เข้าว่ะเหมือนเขารู้ว่ะเหมือนเขารู้เหมือนเขารู้ เขารู้เอ้ยอะไรอย่าแย่งอย่าแย่ง พี่มีคนแย่งพี่
ตัวไหนพี่ตัวไหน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 
นี่มันไปแย่งนั่นน่ะเอ้าปกป้องเขาปกป้องเขาพี่ ดีดีดีปกป้องเขาอ่ะ เอ้า แล้วใครโอ FC ไปแย่งอีกอาการหนักจริงๆแต่ละคน เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยขอหนึ่งหนึ่ง FC ก่อนแป๊บนึง
พี่แต่ผมจะพี่ผมจะตายแล้วพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แข็งใจไว้ก่อนพี่
เล่นอะไรบล็อกฟูดเหรอ
แข็งใจไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอสู้คนนี้ก่อน ดูดมาครับจังหวะนี้อุ้ยเปิดเคนหลบว่ะอุ้ยมันเปิดเคนหลบได้เหรอวะ
อุ้ยพี่
ปึ๊บนี่โอเคเคาน์เตอร์ครับผมจังหวะนี้
พี่ต้องทำให้ผมตายได้พี่ผมจะตุยแล้วพี่
สู้ๆแข็งใจไว้ก่อนพี่เอาสู้นี่ก่อนยังไงดูดโดนไหมไม่โดนว่ะ
พี่ตายพี่ตุย
เฮ้ยนึกว่าจะบูซี่ไปโดนบูซี่ไม่โดนว่ะแม่งทุกคน เฮ้ยอ้าวแต่นี่โดนอยู่ เข้า โอ้ทุกอย่างมันหล่น
พี่มันมาพี่มันมาสองตัวพี่มันมาสอง
อ้าวบูซี่โดน จังหวะนี้พี่แข็งใจไว้ก่อนพี่แข็งใจไว้ก่อนขอแข็งใจไว้ก่อนแข็งใจไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเลย นี่โดน
พี่มันโดน พี่ผมตายพี่ผมตายพี่ผมตายผมตายผมตายผมบอกเลยผมไม่ตาย
ตายป่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคได้แล้วนะครับคลิปนี้จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่ามันลุมกันนะครับนะมันลุมกันมันนัวกันก็ต้องไปช่วยนิดนึงนะครับแล้วคือแบบผมจะไปช่วยไปเปลี่ยนฝั่งนะ FC ก็มายิงผมติด combat ก็เปลี่ยนไม่ได้ นะครับโอ้โหแบบปวดหัวตายนะครับ แม่งเอ้ย มาเขาเล่นดาร์คิซูแล้วผม Bisento ซูเปอร์มา โอเคเอ้ยสู้ได้อยู่แหละ ขอแค่อย่าพลาดอย่าอะไร เฮ้ยชิบหายละ โดนไหมน่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะยังไม่โดนว่ะมาดิ ปาดไปบูซี่ไหมไม่บูซี่ยังไม่บูซี่วันนี้บูซี่ยากเพราะว่า skill ช้าไปช้ามันช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเปิดปิดเคนแต่เรานี่ไงปลานี่ไปเลยนะครับ อ้าวโดนบูซี่นะครับเข้ามาโดนบูซี่อย่างนี้เจ็บเจ็บ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยสองต่อชิบหายแล้วดูสองต่อเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่มนี่แม่งดูสองต่อ โอเคโอเค เฮ้ยเปิดเคนโอ้ยโอเคปลาบอลล่อด้วย ต้องระวังครับบอลเดาใจยากเดาใจยากนะครับเดี๋ยวผมก็ตอบไปก่อน โอเค โอ้ยโดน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 อ้าวโดนเต็มดิอย่างเงี้ย แต่แบบโอ้โหมันไม่ค่อยมี damage เลยว่ะทุกคนโอ้โหสองต่อชิบหายละ อุ้ยเกือบ โอ้โหเปิดปิดเคนด้วยชิบหายแล้วชิบหายละเฮ้ยหลบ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  ไอ้หนุ่มนี่มันดูสองต่อทุกคนเอาไงมันดีวะ อ้าวสองต่อก็สองต่อเดี๋ยวหูเปิดปิดเคนด้วยชิบหายละ นี่ไงนี่ไงโดนดิแล้วก็ต่อไปก่อนต่อไปก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบเกือบเกือบมา
Nope.
อุ้ยไม่โดนวะ นี่โดนโดนเสียเลือดนิดเดียวเองอ่ะ ทำอะไรโอ้โห นะฮะได้แคปกลับแล้วสิ บูซี่โอเค ทีละ1,900ทีละ1,900ก็ damage แล้ววะ เขาอ่ะ รู้เป็นไรหลบดิจังหวะเนี้ย ผมบูซี่โดนบ่อยskill มันเบาอ่ะทุกคน โอ้ยอุ้ย อุ้ยโอเค เคนยังหนาอยู่แต่ skill ผมมันเบาอ่ะทุกคน มันเบาแบบเบาแบบเบามากโอ้โหยักษ์คาบูชาอีกชิบหายละ ชิบหายละยักษ์คาบูชาอีกนะครับ แม่งไอ้หนุ่มนี่แบบมันจะเจาะเคนผมไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรวะ จะเจาะเคนกูไม่ได้เลยเนี่ย หาแลกล็อกอีก เอ้ยโดนไฟโดนไฟ โอ้โห โอ้โหตายว่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมัดว่ะจะออกเคนดูด2ต่อได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ มา Electric Cloud นะครับได้เลย เดี๋ยวจัดให้ แบบของเต็มจัดให้มาของเต็มเลย เนี่ยกูยัดด้วย ถ้าไม่ต้องใช้ Bisento เลยนะผมใช้ Electric Cloud เลยก็ได้มา คือแบบมันแทบไม่ต้องใช้เลยอ่ะ <laughs> skill โหยเบามาก เบาแบบเบามาก ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก็โดนอยู่ โอ้ย บูซี่ไปบูซี่ไม่โดน เฮ้ยเปิดปีเคนว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ hitbox ระเบิดแต่มันไม่โดนวะเมื่อกี้มันไม่โดนวะไม่โดนแบบนี้ไง โอ้โหตายว่ะ ถอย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  คนไหนอ๋อคนเดิมโอเคคนเดิมคนเดิม โอ้โหตาย ไอ้เหี้ยไม่ไหวอะทุกคน ผมต้องไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวผมต้องเล่นดักชิซุยว่ะทุกคน ไม่งั้นแม่งไม่ไหวจริงครับ พี่เก่งนะครับ โอ้ยน้องเอ้ยพี่เล่นดาบนี้ได้ขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วโอ้ยมาจูซุยมาไม่ไหวจริงทุกคน โอเค มันต้องยักษ์ที่ซุยดิวะอย่างนี้ สู้ได้หน่อยโอ้โห ไปเล่น Bisento โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้ Bisento สู้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน แม่งเอ้ยรีแค่แบบท่ายืนแล้วก็ท่าฟันดาบแค่นั้นเองนะครับสู้อะไรไม่ได้เลย Bisento เอ้ากดไม่ออกอีกคีย์บอร์ดไปแล้วเนี่ย นี่ไง มันต้องอย่างนี้ ค่อยช่ำหน่อย เออ สึนามิใครวะเนี่ย เออโอเค
ผมไปดึงแคนหน่อยดิ
ใช่ใช่ ไอ้ผลสั่นใครวะเนี่ย โคตรน่ารำคาญเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ <laughs> โอ้ยเหนื่อยมากกับไอ้ Bisento เนี่ยนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่านะ มันค่อนข้างที่จะเล่นยากแบบยากมากๆนะครับแม่งแบบไม่รู้อะไรมันจะยากอะไรขนาดนั้นนะครับโอ้โหทรมานจิตใจแท้นะครับ Bisento ต้องแบบเล่นชิซุยเลยอะนะครับ Bisento เล่นไม่ไหวจริงนะครับดาบมันแบบโอ้ยเอาจริงดาบมันก็สำหรับคนฟาร์มอะเนาะคนฟาร์มโลกเฮ้ยอะไรเนี่ยคนฟาร์มโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับนะก็เป็นอีกอะไรที่แบบว่านะโอ้ยลำบากนะครับเล่นลำบากแนะนำอย่าเล่นนะครับถ้าเกิดจะ PVP อย่าหาเล่นนะไอ Bisento เนี่ยนะครับดาบที่แบบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวชอบแม่ฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อให้ผมนะขอบคุณมากๆนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม